อารมณ์ของแท่งเทียนของเมื่อวานนี้ เราจะมองเขาแบบไหน เมื่อวานนี้ ขึ้นไปทำอะไรถอดไส้มาขนาดนี้เขาเรียกว่าอะไรตอนเช้า ซื้อเยอะจริงตอนเย็น ขายเยอะกว่า <laughs> ลงกลับมาปิดแดง นะครับของเมื่อวานนี้ขึ้นไปได้ช่วงเช้าเยอะจริง แต่มีแรงขายมากกว่านะครับ จนกลับมาปิดแดงแล้วก็ค่อยมีแรง แล้วค่อยมีแรงซื้อกลับเข้ามาแค่นี้ วันนี้มันก็ต้องมีอารมณ์ ของแรงที่เขาจะลงต่อไง ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะลงต่อต่อเนื่อง นะครับ เขาลงไปเคลียร์ไส้เดิมด้วย นะครับเห็นไหม ถ้าเขาลงต่อนะวันจันทร์ถ้าจะลงต่อเขาควรจะต้อง ลงกลับมาเคลียร์ไส้นี้ปิด ราคาปิดที่ไส้นี้ ด้วยแท่งเทียนที่เต็มหน่อย แล้วทิ้งไส้ตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่ง ปึ้ง ปึ้งเอาแค่นี้เป็นโดจิแบบนี้ถ้าปิดแบบนี้ ขึ้นต่อ วันจันทร์ อาจจะย่อลงมา แล้วก็ ดีกลับ แค่นี้เองผมมองแรงซื้อแรงขายในแท่งเทียนนะแล้วผมประเมินนะ ถ้า เขาเป็นโดจิแดงบาย ย้ำใหม่ย้ำใหม่ถ้าเป็นโดจิแดง รูปแบบ ตรงนี้ถ้าปิดโดจิแดง ขึ้นต่อแน่ แต่ถ้าเป็น แท่งแดง ปิดเต็ม เคลียร์ไส้ตรงนี้มาปิดตรงไส้นี้ มีไส้แลบขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ ลงต่อ แท่งนี้ขึ้นต่อถ้าเป็นแท่งนี้ ขึ้นต่อถ้าเป็นแท่งเต็มลงต่อ แค่นี้อารมณ์แท่งเทียนบอกง่ายๆแค่นี้เลย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ